เทียบ สอง รุ่นตัว S ตัว Z แตกต่างกันตรงไหนไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแนนอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ปากเกร็ดกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะแนนเอาเจ้าแค็ปโฟร์ตัวเตี้ยนะคะคันนี้ค่ะจะเป็นในเกรดของตัว Z นะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นในเกรดของตัว S นะคะ ฝั่งนี้ค่ะจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ถ้าในเกรดตัว Z ของเรานะคะ จะมีแค่เกียร์ธรรมดาอย่างเดียวนะคะ แต่ฝั่งนี้จะเป็นตัวเริ่มต้น ฝั่งนี้จะเป็นตัวท็อปในเกรดตัวเตี้ยนะคะ ฝั่งนี้ค่ะใช้เงินออกรถอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น ส่วนฝั่งนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน บาทค่ะ ต่างกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ในส่วนของค่างวดนะคะ ต่างกัน หนึ่งพัน บาทนะคะ ต่อเดือน เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า สอง รุ่นนี้ต่างกันจุดไหนบ้าง ตรงไหนบ้างนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆที่ใช้งานนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปค่ะ เริ่มกันตรงตัว Z นะคะ ตัวท็อปสุดของเกรดตัวเตี้ยของเรานะคะ คันนี้ค่ะ ข้างหน้าค่ะ เห็นชัดเลยในส่วนของกระจังหน้านะคะ ตัวนี้ค่ะด้านบนเป็นสีเทาแบบนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มความพรีเมียมเข้ามา ตัดในส่วนของโครเมียมเข้ามานะก็แน่นอนค่ะ ในส่วนของไฟหน้าตรงนี้เป็นโปรเจคเตอร์มาแล้วนะคะ พี่ๆ แล้วก็ถัดลงมาค่ะ ไฟตัดหมอกตรงนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยในเกรดของตัว Z ของเรานะคะ พี่ๆ โอเค ทีนี้ตัว S ล่ะ มันเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว S กันค่ะ ในส่วนของตัว S ค่ะ ด้านหน้าเด่นชัดค่ะ ในส่วนของกระจังหน้าค่ะ จะเป็นสีดำนะคะ พี่ๆ แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะตัดกับสีเทานะคะ แล้วก็ไฟหน้าค่ะแน่นอนนะคะ ยังเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ ไฟตัดหมอกตรงนี้ยังไม่มีมานะคะ ในส่วนของเบ้าตรงนี้ก็จะได้เป็นเบ้าหลอกมาคู่กับไฟเลี้ยวนะคะ ในส่วนของด้านหน้า โอเค แต่ว่าสีของตัวรถนะคะ อันเนี้ยเราจะได้มา สาม สีเหมือนกัน มีสีบรอนซ์เงิน สีขาว แล้วก็สีเทาโอเพกเหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะ ในส่วนของด้านข้างของตัวรถกันบ้าง ตัว Z ค่ะ ด้านข้างของตัวรถค่ะ ในส่วนของตัวล้อ เราจะได้ล้อขอบ สิบหก มาแล้ว แล้วก็ลายล้อนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าในส่วนของตัว Z นะคะ มันจะเป็นสีดำปัดเงาแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งคือสีบรอนซ์ในส่วนของเกรด แอล ดี เอ นะคะ ในส่วนของยางค่ะ อันนี้ได้ยาง Bridgestone มาจากโรงงานแล้วนะคะ พี่ๆ ถัดขึ้นมาค่ะ ในส่วนของพวกโลโก้แคปโฟตรงนี้นะคะ ตัวอักษรเป็นโครเมียมแบบนี้เข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็เด่นชัดในส่วนของกระจกข้างค่ะ ตัว Z ค่ะ กระจกข้างตรงนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกข้าง แล้วก็มีสวิตช์พับออโต้ให้กับพี่ๆแล้วนะคะ โอเค แล้วในส่วนของตัว S ค่ะ ตัวล้อจะเป็นล้อกระทะมาตรฐานเลยนะคะ ขนาดไซส์จะอยู่ที่ สิบห้า นิ้วค่ะ แล้วก็ไฟเลี้ยวค่ะ เช่นเคยเนาะ จะอยู่ตรงข้างแก้มของตัวรถค่ะ แล้วก็ในส่วนของโลโก้แคปโฟตรงนี้ยังเป็นสติกเกอร์ธรรมดาอยู่นะคะพี่ๆ กระจกข้างตรงนี้เป็นอ่าปรับออโต้แล้วนะ แต่ว่ายังพับออโต้ไม่ได้นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะไม่ได้อยู่ตรงกระจกข้างนั่นเอง ทีนี้ถัดไปในส่วนของพวกมือเปิดล่ะ ในส่วนของมือเปิดนะคะ ของตัว S ของเรายังเป็นแบบสีดำมาตรฐานอยู่นะคะพี่ๆ แต่ถ้าในเกรดของตัว Z ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วนะคะ มาในส่วนของมิติของตัวรถนะคะ พี่ๆไม่ต้องกังวลเนาะในส่วนของตัวรถนะ มีขนาดเท่ากันหมดเลยนะคะ พี่ๆแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างต่างๆ มีเหมือนกันหมดเลย ด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะคะ ด้านหลังเป็นดัมเนาะตัวแหนบนะคะ ของตัวเตี้ยของเรานะคะ ตัวแหนบมี สาม แผ่นเหมือนกันหมดเลยนะคะ ในทุกรุ่นทุกเกรดแตกต่างกันแค่ออปชันอย่างเดียวนะคะ พี่ๆ ทีนี้เรามาในส่วนของด้านหลังของตัวรถกันบ้างค่ะ ในเกรดของตัว S ค่ะ ไฟท้ายตรงนี้ยังเป็นแบบมาตรฐานอยู่นะคะ เป็นแบบธรรมดาในส่วนของไฟท้ายนะคะ ถ้าในส่วนของตัว Z ของเรานะคะ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาแล้วนะคะ พี่ๆ แล้วก็ถัดขึ้นมาในส่วนของมือเปิดฝาท้ายตรงนี้ค่ะ จะเป็นสีดำด้านเนาะเหมือนกับตัวเปิดประตูนะคะ พี่ๆ แต่ว่าตัวนี้จะมีกล้องถอยมาให้แล้วนะคะ มีเหมือนกันค่ะใน สอง รุ่นนี้นะคะพี่ๆ แล้วก็โลโก้ต่างๆ ด้านหลังของตัวรถ ถ้าในตัว Z ก็จะเป็นโครเมียมมาแล้วนะคะพี่ๆ เช่นเคยตัว S ก็ยังเป็นสติกเกอร์อยู่นะคะยางอะไหล่ได้มาเหมือนกันนะคะพี่ๆ แตกต่างกันด้านหลังตรงนี้ ในส่วนของกันชนหลัง ถ้าตัว S ของเรายังไม่ได้ในส่วนของกันชนหลังมาให้นะคะพี่ๆ แต่ถ้าในเกรดของตัว Z ค่ะ มีมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในของตัวรถกันบ้างค่ะ มาด้านในของตัว Z ค่ะพี่ๆ ด้านในของตัว Z ต้องบอกว่าพรีเมียมนะคะ สิ่งที่ได้มาเหมือนกันในส่วนของด้านในของตัวรถค่ะ ตรงนี้หน้าจอค่ะขนาด เจ็ด นิ้วเหมือนกัน ออปชันทุกอย่างใช้งานได้เหมือนกัน มีกล้องถอยมาให้เหมือนกันนะคะสำหรับตัว Z และตัว S นะคะพี่ๆ แล้วก็ตรงนี้ค่ะในส่วนของอ่าปุ่มแอร์ต่างๆนะคะ ตรงนี้ออปชันตรงนี้เหมือนกันค่ะ และที่ไม่เหมือนกันล่ะ มีในส่วนของตรงนี้ค่ะ บุนุ่มตรงนี้นะ ถ้าสมมุติเป็นตัว S อ่ะมันจะเป็นพลาสติกธรรมดานะคะพี่ๆ ตรงนี้เพิ่มบุนุ่มเข้ามา แล้วก็มีลูกเล่นในส่วนของตรงนี้นะคะ เป็นสีเทาตัดกับสีดำนะคะพี่ๆ ในส่วนของช่องแอร์ก็เพิ่มสีเทาเข้ามาตรงนี้นะคะ เพิ่มความสวยงามเข้ามาภายในของตัวรถ แล้วก็ถัดมาในส่วนของเบาะหนังค่ะ ถ้าในเกรดของตัว Z ตัวนี้นะคะ มีเบาะหนังคูแม็ก แล้วก็เป็นเบาะหนังสีดำได้เทาแบบนี้มาให้แล้วนะคะสำหรับตัว Z ของเรานะคะ
ตัว S ของเราเป็นเบาะผ้านะคะ
แล้วก็พวงมาลัยค่ะ มีหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ในส่วนของซ้ายมือตรงนี้จะเป็น สวิตช์ควบคุมหน้าจอวิทยุตรงนี้ตัว S ของเรามีเหมือนกันค่ะ แต่ฝั่งนี้ค่ะ มีไม่เหมือนกัน Cruise Control ตรงนี้นะคะ ตัว S ยังไม่มีเข้ามานะคะ วัสดุที่ตกแต่งอะไรตรงนี้นะคะ ของตัว Z จะเพิ่มโครเมียมเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ พี่ๆ แล้วก็ บวกกับตรงนี้ค่ะ คอนโซลเกียร์ตรงนี้มีความเงางามเป็นสีดำแบบนี้มาให้ตัดกับสีเทาแบบนี้นะคะ โอเค ทีนี้ตรงนี้ค่ะที่แตกต่างกันมีอีกหนึ่งจุดก็คือในส่วนของ ม่านบังแดดค่ะ ม่านบังแดดมีมาเหมือนกัน แต่ว่าถ้าในเกรดของตัว Z นะคะ พี่ๆ มันจะมีกระจกมาให้แล้วนะคะ ถ้าตัว S ยังไม่มีกระจกมาให้นะคะ ตรงกลางตรงนี้ในส่วนของที่ใส่แว่นตรงนี้มีมาให้เหมือนกัน ไฟส่องแผนที่ตรงนี้มีมาให้เหมือนกันค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตอนที่สองของตัวรถกันนะคะ ในส่วนของตอนที่สองนะคะพรีเมียมอย่างหนึ่งที่ในในเกรดตัว Z มีมาให้นะคะ ก็คือในส่วนของแอร์หลังตรงนี้ค่ะพี่ๆ ตรงนี้จะมีแอร์หลังมาให้ แล้วก็บวกกับช่อง ยู เอส บี ตรงนี้นะคะ ถ้าในเกรดตัว S ตรงนี้จะไม่มีเลยจะเป็นช่อง อ่าแล้วก็ตรงนี้จะไม่มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะพี่ๆ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังค่ะ อีกหนึ่งออปชันค่ะสำหรับ S และ Z ของเรานะคะ ฝั่งนี้ค่ะ ในส่วนของกุญแจนะคะ ฝั่งนี้กุญแจของตัว Z ค่ะ จะเป็นรีโมทแบบนี้แล้ว แล้วก็มีการขโมยมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ แต่สำหรับตัว S นะคะ ยังเป็นกุญแจแบบนี้อยู่นะคะ ต้องไขอยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่มีในส่วนของการขโมยมาให้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวเริ่มต้นและตัวท็อปสุดในเกรดของตัวเตี้ยของเรา ราคาแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรถอีซูซุอยู่นะคะ สามารถสอบถามแนนได้เลยนะคะ หรือโทรหาแนนได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ แปดเก้าสี่ เจ็ดหกหกหก นะคะ เพจ Facebook ของแนนชื่อว่าแนนอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ปากเกร็ดค่ะ แล้วก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ คันนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน บาท คันนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน บาทค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ